ตาม สวัสดีค่ะ
ครับ
บริษัท ไอเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนหรือ ITC ในฐานะบริษัท flagship ในการประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายอาหารสัตว์เลี้ยงของกลุ่มไทยยูเนียน ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 ของเอเชีย และอยู่ใน 10 อันดับแรกของโลก จัดงาน IPO Roadshow ประกาศเดินหน้าแผนเสนอขายหุ้นสามัญต่อประชาชนเป็นครั้งแรก IPO จำนวนรวมไม่เกิน 660 ล้านหุ้น ด้วยช่วงราคาเสนอขาย 30-32 บาทต่อหุ้น คิดเป็นมูลค่าเสนอขายรวมไม่เกิน 21,120 ล้านบาท พร้อมเปิดให้นักลงทุนจองซื้อหุ้นได้ ระหว่างวันที่ 22-25 พฤศจิกายนนี้ เพื่อเปิดโอกาสให้นักลงทุนได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตไปกับบริษัทผู้นำด้านผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยงระดับโลกของไทย ที่ดำเนินธุรกิจรับจ้างผลิตสินค้า OEM เกี่ยวกับอาหารสัตว์เลี้ยงอย่างครบวงจรให้แบรนด์ชั้นนำของโลกมากมายกว่า 45 ประเทศทั่วโลก ตอกย้ำกลยุทธ์ด้านนวัตกรรมการผลิตที่โดดเด่น พร้อมทีมวิจัยที่เชี่ยวชาญ และการจัดหาวัตถุดิบแบบยั่งยืน มั่นใจสร้างผลประกอบการอย่างต่อเนื่อง
กลยุทธ์ของ i-Tail นะครับเราคือต้องการเติบโตเป็นบริษัทที่มีความยั่งยืนอยู่ในอุตสาหกรรมของอาหารสัตว์เลี้ยง คือเราต้องการสร้างโลกแห่งความสุขให้กับน้องๆสัตว์เลี้ยงนะครับให้พวกเขาเนี่ยได้เจริญเติบโตโดยมีสุขภาพสมบูรณ์ที่สุด เป้าหมายในการระดมทุนของ i-Tail ครั้งนี้ เราต้องการนำไปเพื่อขยายธุรกิจของเราไปขยายการผลิตของเราให้มันเติบโตขึ้นให้มีศักยภาพและมีประสิทธิภาพในการผลิตมากขึ้น ที่ i-Tail นะครับเราถือว่านวัตกรรมเนี่ยเป็น DNA ของเราเลยก็ว่าได้ นวัตกรรมตัวนี้เองมันจะช่วย drive ให้ธุรกิจของเราโดดเด่นและแตกต่าง ผลประกอบการที่ผ่านมาในปีที่แล้วนะครับยอดขายเราอยู่ที่มากกว่า 14,500 ล้านบาท ทีนี้ถ้าเรามาดูใน 9 เดือนแรกของปีนี้เมื่อเทียบกับ 9 เดือนแรกของปีที่แล้วนะครับยอดขายเราเติบโตขึ้นมามากกว่า 50% และกำไรสุทธินะครับก็โตมามากกว่า 70%ครับ
ทั้งนี้ i-Tail มีผลประกอบการที่แข็งแกร่งและเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยผลประกอบการกับอัตรากำไรขั้นต้นที่เพิ่มจากปริมาณการขายผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียมที่เพิ่มขึ้นจากลูกค้าใหม่และลูกค้าหลัก ส่งผลให้ในงวด 9 เดือนแรกของปี 2565 บริษัทมีกำไรสุทธิเสมือน 1,726 ล้านบาท เติบโตขึ้น 74.6% จากปีที่ผ่านมา และคาดว่าจะสามารถเข้าจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ ภายในเดือนธันวาคมนี้ นอกจากนี้บริษัทยังเตรียมจัดงาน IPO Roadshow ใน 3 จังหวัดใหญ่ ได้แก่จังหวัดขอนแก่น ในวันพฤหัสบดีที่ 17 พฤศจิกายน จังหวัดสงขลา วันศุกร์ที่ 18 พฤศจิกายน และปิดท้ายการโรดโชว์ให้แก่นักลงทุนในจังหวัดเชียงใหม่ ในวันจันทร์ที่ 21 พฤศจิกายน เพื่อจะทำให้นักลงทุนได้ทำความรู้จักและเข้าใจลักษณะการดำเนินธุรกิจของ ITC มากขึ้น พร้อมเติบโตไปด้วยกันอย่างมั่นคง ทั้งนี้การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไข ผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน